อือหือแล้วด่านนี้ด้วย โอ้ด่านใหญ่นะเนี่ย คลิปนะครับ ผมมีร้านเติมเซลออร่ามาแนะนำนะ ใครที่อยากจะเติมนะครับ แต่เติมไม่ได้หรือว่าใครที่อยากจะเติมในราคาถูกๆนะครับ ก็สามารถติดต่อไปที่เฟซน้องได้เลยนะครับ สำหรับเฟซกับ ไอ ดี ไลน์ เนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงข้างล่าง description นะครับ ร้านนี้ปลอดภัยแน่นอนครับ สองร้อย เครดิตบวกนะครับ แล้วก็เติมไวนะครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้แล้ว แล้วก็มีใบเสร็จจาก Google ให้ด้วยนะครับ ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มันด่านใหญ่อยู่นะเนี่ยด่านเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเดินหาคนก่อนเลย น่าจะหายากหน่อยอะ ด่านใหม่ อ่า โอเคครับ เจอรอย เจอรอยเท้าแหละ น่าจะสองคนขึ้นอะอยู่เครื่องเนี่ย อืม เฮ้ย สองคนเลยนะตรงเนี้ย โอ้โห เป็นสาม สามคน ได้ อย่างนี้ก็มันนะดีครับ อยู่กันแบบเนี้ย เออ จิ้มตูดไปที อีกคนนึงอยู่ด้านล่างเหรอ นายเดี๋ยวพี่วิ่งไปหาเอง อุ้ย หมดก่อน อ่ะ อ่า น้องเฟิง อ่ะ น้องเฟิงก่อนแล้วกัน พับไม้เลยวะ อ้าวไปไหน อ่ะ <laughs> ก็นึกว่าไปไหน กระโดดลงมาที่เดิม ไปเราคนแรกเลยอะ โอเค เสร็จไปเครื่องนึงด้วย ส่วน perk ที่ผมเอามานะครับ ก็จะเป็นตะเกียงนะ แล้วก็ทานานะครับ แล้วก็มีกระทืบเครื่อง แล้วก็มีมองเครื่องครับ ตอนที่เขาปั่นไฟกันสองคนขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้ผมเจอ หัวม่วงมาเลยนะเราอ่ะ นี่จิ้มตูดไปทีนึง น่าจะไม่มีใครแล้วแถวเนี้ย ผมเอา เอ้ย หายไปไหนวะ ออนกระโดดข้ามกลับ ตี ตีทะลุได้ปะวะ อืออยากจะตีทะลุอ่ะ ไม่ได้นะ ต้องไล่แล้ว เฮ้ย หลอกไฟ หลอกไฟ นี่ไง เอ้ย เราดอก หลอกไฟได้สำเร็จ โอเค กระทืบเครื่องยังไม่ได้ใช้เลยเว้ย อ่า น้องเฟิง เจอกันอีกแล้ว เพิ่งฮิวเสร็จเลยหรอ โอเค คนนึงอยู่หลังบ้าน เจอน้องเนียครับ โอเค เฮ้ยทันมะเนี่ย ทัน สวย น่าจะได้นะครับ ปึ๊บ โอ้โห ตายยาก มีตายยากก็ไม่บอก ไป สามสแต็กแล้ว ตะเกียงเราเดี๋ยวผมขอเก็บตะเกียงก่อนครับ ขอเก็บตะเกียงเยอะๆก่อนนะ เพื่อที่จะให้เขาปั่นไฟได้ช้าลง สักนิดนึง เฮ้ย สักนิดนึงก็ยังดี เออ ไล่เลย หลอกไฟไม่ได้ครับตรงเนี้ย เขาเห็นตัวเรา เราต้องเดินยัด อ่ะ อะไร อะไร อะไรของเขาวะ เขาจะดัมเทคเหรอเมื่อกี้ เฮ้ย อะไรตรงนู้น อะไรระเบิด มาดิหัวม่วง หึ ไปไหนละ มาให้จิ้มสัก เฮ้ย มีคนอยู่ด้านหลัง ใคร อ่า น้องเนีย หลอกหน่อย โอ้ เฮ้ย กดตายยากเลยเหรอ <laughs> เขาลงทุนกดตายยากเลยเว้ย อ่า ไปละ อ่ะ อ้าว แล้ววิ่งกลับ <laughs> วิ่งกลับมาทำไมอะ เขาวิ่งกลับมาเฉยเลย เขาคิดว่าผมจะไปอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า ไป ห้าสแต็ก โอเค เหมือนเครื่องนี้จะมีคนปั่นนะครับ น่าจะมีคนสะกิดไว้ เอาเจอกันอีกแล้ว ผมลิขิต ผมลิขิตขีดเขี่ยให้เรามาเจอกัน ตรงนี้สองนะ ขอสักทีนึง เออ ใครอยู่ตรงนี้ เอ้ย เป็น คนนี้เป็นเหยื่อ โอเค กระโดด ผมไม่มีกั้นหน้าต่างเลยดิ กระโดดกลับ โอเค นี่ไง เป็นเหยื่อพี่ก็ไม่เว้นนะเว้ย ขู่ครับ ต้องแขวนขู่ก่อน แบบว่าถึงจะเป็นเหยื่อพี่ก็กล้าฆ่านะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ย แต่มี โอ้โห ปั่นเสร็จต่อหน้าต่อตาเลย มันได้เหรออย่างเงี้ย เอ้ย ตกบ้าน <laughs> ตกบ้านเฉยเลย ไอ้บ้า มัน มันดันผมอ่ะเมื่อกี้ ตกบ้านเฉยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะไปช่วยเหรอ หืม ขอจิ้มก่อนไป ขอจิ้มก่อน อืม บอลไทม์ บอลไทม์ก็จิ้มอีกก็ได้ ไม่มีปัญหา เฮ้ย เอามีลุกเอง มีลุกเองว่ะ โดดยัง ผมจะหลอกให้เขาโดด โดดยัง เอ้ย มันเชิงหนาจังวะ มันเชิงหนาวะไอตัวเนี้ยเอ้ย น่าจะโดดแล้วครับ น่าจะกระโดดละ ใช่ เชิงมันหนาวะ ไปไหนละ ไม่รอด บอกเลยว่าไม่รอด โอเค กระโดด บัตรลัดมาแล้วครับ มีตายยากปะ ตายยากไม่มี ไป มีคนสะกิดเหรอเครื่องเนี่ย เอากระทืบเครื่องมาไม่ได้กระทืบเลยขอกระทืบหน่อยแล้วกัน <laughs> โอเค เนี่ยมันหาคนอย่างยากเลยครับดันเนี่ยเอ้ย อ่า ไปไหนละ คิดว่า <laughs> คิดว่าเนียนเหรอครับ มีกัดปากนะคนเนี้ย เฟิงหมินเนี่ยมีกัดปากนะครับ ตายยัง โอเค ตายแล้ว เขามีแทงหลังปะวะ เดี๋ยวต้องเดินไล่เลยครับ เดินไล่เขาแทงหน่อยแล้วกัน จะได้ไปเอาคนใหม่ อุ้ย ตายยากไปแล้ว เสียไม้ด้วย ทำดี เขาจุกเก่งนะคนเนี้ย จุกเก่งเอาเรื่องอยู่นะ อุ้ย ตรงนี้วนได้ วนได้ยับยับเลยตรงเนี้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวไล่ไปแล้วกัน ไล่ไปเรื่อยๆ โอเค เฮ้ย โอ้ย โดนไปพันหนึ่งเลย จะทำอย่างนี้กับพี่ไม่ได้ พี่ต้องเอาคืน น่าจะไม่รอดแล้วครับ น่าจะไม่รอดละ อ่า เรียบร้อย อ้าว ตายเลย เหลือสองคนครับ เหลือสองคนซะละ มันจะหายากขึ้นนะครับ ก็แบบทั้งด่านใหญ่มาก อุ้ย เครื่องไหน เครื่องนู้นเลย อุ้ย หลุม โอเค เรารู้ตำแหน่งหลุมแล้วครับ รู้ตำแหน่งหลุมแล้ว ไม่รู้ว่าเขามาด้วยกันหรือเปล่านะครับ ไม่มี เออ เฮ้ย เสร็จไปเครื่อง ไม่ได้ละ อย่างนี้เขาจะแบบ ปั่นเสร็จแน่นอน อ่ะอ่าเจอ เดี๋ยวขอจิ้มก่อนแล้วกัน เผื่อมีคนอยู่ใกล้ เผื่ออีกคนนึงอยู่ใกล้นะครับ เราจะได้เห็น โอเค เอ้ย ไม่อยู่เลยว่ะ น่าจะอยู่อีกฝั่งหรือเปล่า ออร่าไม่ขึ้นเลยนะ โอเค มันไม่ขึ้นแล้วครับ น่าผมน่าจะต้องซ้ำเนียละ เพราะว่า เรารู้ตำแหน่งหลุม มีตายยากนะเนี่ยเนี่ย โอเค เดี๋ยวเดินหาก่อนไหม หรือว่าไปแขวนแล้วปิดหลุมเลย เดินหาสักหน่อยแล้วกัน ผมไม่เจอว่ะ หาไม่เจอเขาแอบเนียนมาก ด่านนี้คือแบบ มันใหญ่นะครับ แล้วแบบ แอบทีนี้อย่างเนียน เนี่ย หาไม่เห็นเลย หาไม่เจอ อยู่ไหนวะ อ่ะ แขวนเลยแล้วกันครับ แล้วก็ไปปิดหลุมเลย ดักประตูเอา โอเค ต้อง ต้องวัดดวงกันครับว่าใครจะเปิดประตูได้ เพราะแบบด่านนี้ประตูมันก็ไกลกันอยู่นะ เดินกว่าจะถึง โอเค โอ้โห ประตูไกลมาก ไป ประตูนู้นก่อนเลย มีปะ โอเค ยังไม่เห็นนะครับ หรือว่าประตูนู้นวะ <laughs> ประตู ประตูไหน ประตูนู้นปะ อ่า โอเค เดี๋ยวกลับไปดูประตูนู้นครับ ไม่มีนะ หรือว่าเปิดประตูนี้ละ ใช่ไหม อุ้ย ใช่ มันจะเปิดเสร็จแล้ว ไม่ ไม่ โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย เก็บสามไหมครับตาเนี่ย <laughs> เขาเปิดประตูได้ โอ้โห ดูแต้มดิ เกือบ สามหมื่น นะครับ คือแต้มได้เยอะมาก ถึงด่านจะใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ นะครับ